เออมาเลยเกมันดอกตาเด้ อืม ดกไปถึงปลายเลยโดตะลิงปิง ลูกลิงปิงบ้านเราก็เรียกว่าลูกลิงปิง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า อืมเลยตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจมึงไม่จับ
อืม อืมโอ้เลยตอนนั้น เลยแต่เปิดเปิดเลย เลยแต่แต่มันดกตาเด้ดูเลยแต่นู้นตุ้งปลายนู้น
นี่ อาดี นี่กล้องอ่ะปีไหนจวน นายกก็มาแจกเหมือน
เนี่ย
จะป้าเออ ผมมาปลูก
<laughs> เออ เออเลยแต่นะแต่แกมันดกนะ เราไปใกล้หน่อยละเด้ดกแรงเด้ฮะอืม
เริ่ม
อ่ามี มามันด้วยก็ต้องมีไก่ อืมเลยแต่แกดกกัง ดกจริงๆดกจริงจังดกเอาจริงเอาจังกันนี่ อืม เลยแต่ ฮ่าด้วย ดกมันนี่ใจง่ายดกใจง่ายเลยนี่ดกใจง่ายเลยเลยแต่นี่ตึงก้นแก๊กแก๊กอืม อืมใต้ตึงก้นแก๊กแก๊กเลยอืม ดูว่า แกมันดก นี่ต่อมีราคาได้ตังอย่างเสียนะนี่ไม่ใจมีราคานี่พอดกมันนี่ นู่ โอ้ด้วยดกเรงนู่ ดกจริงดก อันนี้ทุกเลยอันนี้ป่องเลยนะ